สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะกับเกม DDTank Origin นะครับ วันนี้ก็แต้มผมสะสมครบ สองพัน แต้มแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ ก็เรามาแลกกันอาวุธม่วงนะครับ กล่องอาวุธม่วงเดี๋ยวนี้อาวุธม่วงมันฟรีแล้วนะครับเพื่อนๆนะอ่าแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน แต้มนะ สามพัน คะแนน ก็ตอนนี้ผม หนึ่งหมื่นสองพัน ละ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะลงให้นะครับ รีวิวพัดนะอ่าเป็นอาวุธฟรีนะครับ ชิ้นที่เท่าไหร่นะ ถ้าเมื่อกี้ชิ้นที่สามนะ อันนี้ชิ้นที่สี่ของเกมเลยนะครับอ่าถ้าใครเล่นอยู่ตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกๆนะครับเพื่อนๆนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมขอแลกก่อนแล้วกันนะครับ เอาอันนี้เลยอาวุธม่วงนะครับ ซึ่ง สองพัน แต้มเลยนะ จัดไปครับแลกซื้อสำเร็จนะครับ ซึ่งผมบอกเลยเพื่อนๆนะ ผมไม่มีปืนฉีดน้ำนะ ผมไม่มีนะ นี่เลย ผมไม่มีปืนฉีดน้ำกับคบเพลิง แต่คบเพลิงเนี่ยผมมองข้ามไปก่อนเลย แต่ปืนฉีดน้ำมันน่าสนใจมากนะเพื่อนๆนะ ด้วย status มัน ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยมีอาวุธม่วงนะ ผมแนะนำให้เอาปืนฉีดน้ำนะครับ อ่า แต่ในที่นี้ผมจะเอาต้นคริสต์มาสซึ่งมันยังไม่มีสมุดภาพนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะโผล่มาอันไหนนะ แต่ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นเอ่อสมุดภาพอันนี้นะ ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะอันนี้นะ ไอสะเทือนทั่วทิศนะครับ อ่า อันสะเทือนทั่วทิศสองนะ ถ้าให้ผมเดานะครับเพื่อนๆนะ อ่า ผมยอมไม่เอามาเปิดสมุดภาพก่อนนะ ผมยอมเอาต้นคริสต์มาสมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแล้วกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็นี่เลยครับต้นคริสต์มาสนะ status สวยนะครับ ขุดหลุมสามดาวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมา test ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับในคลิปนี้นะ อ่า แล้วก็จริงๆก็อยากได้นะ ปืนฉีดน้ำมันขุดหลุมสี่ดาวแล้วมันขุดดีเลยนะ status ก็สวยมากค่า DEX ค่า เอ ที เค นะ แต่ไอเนี้ยก็ DEX เอ ที เค เหมือนกันแต่ เอาเอาเหอะ ผมอยากรีวิวให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ ผมขอเอาเป็นพายคริสต์มาสแล้วกันนะครับ อย่ารอช้าครับ ยืนยันเลยครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอโอนก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เปลี่ยนเปลี่ยนจากบูมแมลงนะ ผมยังไม่มีวุฒทองเลยเพื่อนๆอ่าอยากได้กับคนอื่นเขามั่งแต่ผมก็รอปืนไม้ไผ่นะ เดี๋ยวค่อยยัดทีเดียวแล้วกัน แต่ถ้ามีดวงก็คือได้ ไม่มีดวงก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันปืนไม้ไผ่นะ โอเค พอ status stack บวกสิบสองนะ มันก็ เอ ที เค เพิ่มมาเป็นสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ DEX สองร้อยสามสิบไม่เร็วเลย status สวยเลยนะครับนี่ แล้วก็ดูครับ status ผมก็โอเคนะ สูสีกับพวกบูมแมลงแต่ได้ เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค แต่ก่อนจะไป ไปอะไรนะ ไป test test ผมขอ มันมีโดอ่ะ มันมีโดมาพันหนึ่ง เดี๋ยวผมขอสัก เท่าไหร่ดี ห้าดีไหม อ่ะ ปุ๊บเข้าให้ สองร้อยหกสิบห้าโดนัท ตึงตั๋ว นี่ตั๋วสิบใบ เรื่องปกติครับ ขออีกที ตึง โอ้ ได้ตั๋วทองสองใบ โอ้ คุ้มเลยนะเพื่อนๆนะ ไอเนี่ยคุ้ม อ่ะ ขออีกทีแล้วกันนั้น เผื่อมีอะไรดีๆให้ผม โอเค พอ เอาใบเดียวแล้วกัน เอาใบเดียว ลองดูใบเดียว ลองดูใบเดียว อ่ะ นี่ตั๋วทองสองใบ ไอตั๋วธรรมดาสองใบนะ แต่ได้ตั๋วทองมาสองใบก็โอเคครับเพื่อนๆนะ โอ้แต้มผมก็เกือบแล้วนะ เดี๋ยวไว้ต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า สักครู่นะ ขอเชิญมาก่อน เดี๋ยวไปรีวิวให้ชมนะครับ ด่านผมจะใช้ด่านเดิมที่ผมรีวิวประจำนะ ป่าเงียบงัน อ่า เงียบจริงหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ มัน มันไม่เหมือนอาวุธนะ มันเหมือน ฉากประกอบตัวละครนะ หรือว่าชุดพวกนี้เลยนะ แต่ผมใส่ชุดไก่ถ้าใส่ชุดแฟนซีนี่น่าจะใช่เลยนะ โอเค ไปเดี๋ยวไปลองดูนะครับเพื่อนๆ ว่าจะสวยแค่ไหน เอฟเฟกต์เป็นยังไง ขุดหลุมเป็นยังไงนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมบอกเลยผมยอมเลือกต้นคริสต์มาสนะ ใจจริงก็อยากได้ปืนฉีดน้ำ เพราะว่าผมยังไม่มีนะ อ่าผมลองขุดก่อนนะครับเพื่อน เอ่อ ขุดไปด้านหน้าก่อน โอ้ เฮ้ย มัน feel เหมือนอะไรนะ เอ่อ เครื่องเสียง สามดาว ได้แค่นี้จริงเหรอ สามดาวได้แค่นี้จริงเหรอ ผมถาม เออ น่าจะได้เยอะกว่านี้นะเพื่อนๆ แต่นี่มันได้แค่นี้จริงๆอ่ะ สามดาวได้แค่นี้จริงเหรอ เดี๋ยวขอ แต่สวยนะ สวยมากๆ เดี๋ยวผมขอยิงแบบนี้ก่อนแล้วกัน ให้เพื่อนๆดู ยิงไปไกลๆเลย โอ้ นี่ครับ หมุนครับ หมุนติ้ว คุณหลุมผมว่าไม่ใช่สามดาวนะ เอาจริงๆ ถ้าผมเทียบกับพวกบูมแมลงหรือว่าอาวุธอื่นนะ ที่ ที่เขาขุดสามดาวกันอ่ะ เนี่ยประมาณสองดาว แต่จะบอกว่าหนึ่งดาวเลยก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมว่าขุดฝั่งนี้ดู เนี่ย ดังนั้นเพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าผมเชียร์นะ ผมเชียร์ปืนฉีดน้ำนะ ใครที่ยังไม่มีนะครับ นะ ขอเชียร์ปืนฉีดน้ำเลย เดี๋ยวให้ก่อนเรียกพาวให้ก่อน ไม่โดนนะ ขอเรียกพาวตัวเองก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า มาไหม ยังไม่มานะพาว ขอเรียกพาวแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยิงอีกแบบหนึ่งก็คือยิงแบบ อ่า เท่าไหร่ดี แบบตอนเนี้ย อ่ะ ลองดู skill ก่อนนะครับ ผมขอยิงไปไกลๆก่อน ก็จะเป็นสีแดงๆนะ คล้ายๆกัน แยกไม่ค่อยออก แยกไม่ค่อยออกครับเพื่อนๆนะ กับยิงแบบเต็มๆดูเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองยิงแบบเต็มๆดูนะ แบบกดห้าสิบบวกห้าสิบอะครับ เนี่ยแบบเนี้ย อ้าวผมลืมเลื่อนนี้กลับมานะมันเพี้ยนเลยกดข้ามก่อน เนี่ยนะแบบนี้อ่าเนี่ยครับขอยิงไปดูก่อนนะครับ โอ้ก็ใหญ่อยู่นะ ถือว่าใหญ่อยู่ แต่เนี่ยดูดิคุณหลุม มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ใช่นะเพื่อนๆนะอ่า อ่ะขอพาวเลยแล้วกัน แรงไหม โดนเปล่า <laughs> ป๊าบเข้าให้โอ้ยลมแรงผมลืมดูลม โอ้ เฮ้ยเจ๋งว่ะพาวมันใหญ่ดีนะ อ่ามันใหญ่ดีครับเพื่อนๆ ใหญ่มากๆด้วย อ่าเดี๋ยวขอขุดหลุมนะเพื่อนๆนะผมขอขุดหลุมขุดแบบโดนคนนะ น่าจะประมาณนี้ อ่านี่แหละ แน่ แน่ ตลอดเลยเพื่อนๆนะไอ้หนีหลุมเนี่ย มันมาแบบเวลาแบบเราไม่ต้องการนะมันจะมาแบบนี้แหละครับเพื่อนๆนะ อ่ะลองดูนะ เดี๋ยวผมไปลงหลีกให้ตาหนึ่งด้วยครับเพื่อนๆ อ่ะลองดู ปึ๊บโดนคนนะผมว่าตายก่อนก่อนที่จะลง เอาตรงๆนะเพื่อนๆนะขุดไม่ลง อย่าได้ถ้าเอาไว้ลงดันน่ะได้ครับแต่ถ้าเอาไป พี วี พี ผมบอกเลยว่าโคตรเสียเปรียบนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าอาวุธม่วงอาวุธม่วง <laughs> ไม่ใช่เมืองอาวุธม่วงที่ที่หนึ่งในใจผมนะ ผมยกให้เป็น อ่าเป็นตุ๊กตุ๊กอยู่ดีนะครับณตอนนี้นะณเวลานี้นะครับนะณเมตานี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววอลแป๊บหนึ่งนะครับชวนคนอื่นไปก่อนผมขอไปอัดคลิปเทส ลงลีกก่อนนะครับ อ่า ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะได้ คู่กับใครด้วยใครจะเป็นผู้โชคร้ายที่มาคู่กับผม <laughs> ด้วยการใช้ต้นคริสต์มาสนะครับ <laughs> เออ สวยดีสวยดีนักสะสมนะผมผมชอบสะสมอยู่แล้วครับอาวุธที่มัน ไม่สามารถ drop ได้หรือไม่สามารถหลอมได้อะผมจะผมจะเก็บไว้ประมาณนั้นนะเหมือนอมยิ้มอะครับผมก็ไม่เอาไปย่อยทิ้งนะผมเก็บไว้ อ่า โอ้เจอด่านขุดด้วย โอ้แต่ผมสบายใจหน่อยฝั่งผม วี แปด ผมต้องบินขึ้นนะ บินยังไงให้ขึ้นบนยอดวะ ปึ๊บโอเคนี่แหละครับด่านนี้จำไว้เลยพี่เพื่อนๆนะด่านนี้จำไว้เลย ต้องอยู่บนเนี้ยปลอดภัยที่สุด <laughs> อ่าเพื่อนเอาไงเดินออกก่อนก็ได้เพื่อนไม่ต้องรีบ เออ โอเด้งโอเด้ง ทองร้อยศพนะ เราจะเป็นศพที่ร้อยของเขาหรือเปล่า อีโบลาคนที่ลงคลิปนี่ครับผมเดี๋ยวก็คลิปนี้เดี๋ยวก็ลงให้ครับ <laughs>
What I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in
อ่าครับ รอติดตามได้เลย
get some power. Don't be f***ing sour.
<coughs> ขอไปครับเพื่อนๆนะ นี้ผมอัดสดนะ ผมไม่ได้พากย้อนหลังนะครับ ผมว่าจะเอาคริสต์มาสพรุ่งนี้ อย่าเลยครับ <laughs> ขุดกากมากครับ จริงๆครับ จริงๆ ผมบอกเลยว่าจริงๆ อ่า ผมลองขุดให้เขาดูเลยนะ เออ ลมมันมา ขุดฝั่งนี้มันไม่ค่อย work ด้วยนะ เขาน่าจะเห็นแล้วนะ เนี่ย ขุดดูดิ ลงไปแค่เนี้ย มันเหมือนสไตล์ของลำโพงนะ เสียงก็ใช่เลย เสียงก็ใช่มากๆอ่ะ ผมบอกเลย อ่า แชร์ไม่โดนนะ ครับ เอาไง บินขึ้นไหม นี่ครับ อยู่บนสุดมันได้เปรียบนะ นี่ อยู่ด้านล่างอันตรายนะ แต่ถ้าใช้ไก่ก็รอสี่ turn ครับ ยิงแบบรักษา turn ไปก่อน เอาครับ บินไหมเพื่อน บินขึ้นมา โอเด้ง โอเด้ง โอเด้งกลัวโดนขุดนะ สองจอเปล่าครับ หนึ่งครับผม หนึ่งครับ เอ้โอเด้งมาอยู่ใกล้ผมละ มันจะโดนคู่อะดิ โอ้ยเฉียวหัวไปนิดนึง อีโบลากับทองร้อยศพนะ อ้าวเอาไงเขาจะเอาใครเอาเด้งก่อนแน่เลยดูทรงครับ นี่ ผมว่าผม ผมลืมเอาล็อกมานะ ไม่งั้นคนล่างสุดน่าจะหล่น ผมขอยิงมุมสี่สิบไปหาคนล่างสุดแล้วกัน ลมแรงมากนะ คุยกันก่อน พาไปเลยครับเพื่อน หรือขุดลงไปก็ได้ นะ อ่ารักษาเทิร์นรักษาเทิร์น อืม ผมว่าผมแช่ตัวล่างให้ดีกว่า ไม่มีอะไรจะคุยแล้ว พาวเลยเพื่อน จัดเต็มไป เสือดาวด้วย ตายแน่นอน คิดหน่อยดิ เออ นั่นแหละ ไม่เหลือครับแบบนี้ครับ หนึ่งศพ ตายไหม ตายไหม หรือจะล่วงก่อน ไม่ตาย นั่นไง รอดนะครับ รอดวุดวิด แต่ก็ต้อง ต้องถึงผมแล้วแหละ โอเค เหลือทองร้อยศพนะ นี่ทอง ทองมีปืนฉีดน้ำแล้ว อ๋อ ถ้าทองมีปืนฉีดน้ำแล้วก็คิดมัดก็ได้ครับ ไว้เล่นเท่ๆบางยัน บางยัน บางยัน เอส เลยครับ โห ดับเบิล เอส เลย ยังสด คิวผมเองนะครับ บางยัน อ๋อ ดูดซับมา ผมลงไปดีกว่า เอาไงดี นี่ดีกว่า อ่ะ มานะครับ ผมก็อยากขุดแบบขุดจริงๆขุดจังให้ดูนะ แต่มันไม่มีโอกาสนะ แต่จริงๆเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าไม่เหมาะสมนะครับ ไม่เหมาะมากๆเลยในการเอามาเล่น พี วี พี นะ นอกจากคนที่แบบตีแรงๆ damage แรงๆอ่ะ เอามาเล่นได้อยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องขุดเนาะ เอาครับ บินขึ้นมาปุ๊บ โอ้มีตัวประกันเหรอ ผมต้องทำไงเนี่ย ผมต้องบินบินครับ เก้าสิบ ผมต้องบินไปอยู่ฝั่งโน้น ปุ๊บ โอเค เพื่อนบินหนีหน่อยเดี๋ยว เขาแช่ผมแน่นอน อ๋อ ก็แช่กันเอง หรือใครแช่เมื่อกี้เพื่อนเราแช่เหรอ พาไปเลยแล้วกัน เพื่อนผมจะตายเอาครับ เพื่อนผมตายครับเพื่อนๆ ผมพาเพื่อน มันจะแพ้เอานะครับเนี่ย <laughs> ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โหหนีหลุมมาแบบนี้เรียบร้อยครับ มันถ้ารู้สึกว่าถ้าหนีหลุมมามันจะไม่ไม่เกาะถนนให้นะ <laughs> ไม่เกาะพื้นให้ ไม่ใช่ไม่เกาะถนน โอ้นี่ไงโดนขุดแล้วผม พลาดเลยนะ ไม่น่าพาวใส่เพื่อนเลย หนีหลุมมาไม่รู้เวลานะครับเพื่อนนะ โอเค ไม่ดีครับ ไม่ดีครับ อย่าได้หาใช้ ผมบอกเลยว่าไม่ดีนะ โอ้โห ผมจะตายครับเพื่อนนะ อืม ไม่น่าพาวเลยเมื่อกี้ ผมเหลือหมื่นเดียว เอ่อ ผมขอแตะไปก่อนแล้วกัน อ่ะ แตะเรื่อยๆแบบนี้ครับ ฮะ ผมได้เทิร์นอีกเหรอ โอเค กูรูตีหนักมาแบบนี้ได้ลุ้นครับ ดอกละหมื่นครับ เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ มันขุดไม่ลงนะ แต่มันมี ค่า เอ ที เค ที่เยอะพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับ ต้นคริสต์มาสนะครับ นี่เลย สามห้าหนึ่ง เลยนะ เอ ที เค ค่าเดฟก็ เก้าสิบ นะครับ ค่าเด็กก็เยอะเหมือนกันนะครับ สองร้อยสามสิบ เลย เป็นอาวุธที่ status หรือว่า stat ที่โคตรดีนะครับ โคตรดีนะ ยกเว้นเรื่องขุดหลุม อ่า พาวก็ใหญ่ คือเหมาะมากๆที่จะเอาไปลงดันนะ อ่า ถ้าผมบอกไว้นี่เลย ด้วยมุมมันมุมสูงด้วยมุม หกสิบ นะครับเพื่อนๆนะ เหมาะมากๆเลยที่จะลงดันหรือเอาไปลงมิติอะไรพวกนี้นะ เหมาะมากๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว อาวุธ เหลือติดค้างเพื่อนๆไว้ก็คือรองเท้าแตะนะ ผมมีนะ ผมไม่ไม่คิดว่าใครอยากจะดูไง แต่มีคนมาขอมาเดี๋ยวผมรีวิวให้แล้วกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ เผื่อบางคนก็บางคนเขาเพิ่งเล่นเนาะเขามันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ปืนฉีด ปืนฉีดน้ำเดี๋ยวผมก็รีวิวให้ด้วย ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ